ผลงานนะครับ DIY ไฟส่องหน้าสำหรับคุณครูที่เวลาสอนหรือว่าอัดคลิปแล้วก็รู้สึกว่าหน้าคล้ำเนาะ ทีนี้เราจะออกไปซื้อมันก็จะลำบากในช่วงนี้ก็เลยทำเอาเองเลยนะครับ เริ่มจากฐานนี่ใช้ไม้ถูพื้นเก่าแล้วครับมันพังแล้ว ก็มายึดกับไม้ นะครับของเล่นลูก ครับแล้วก็ ใช้ท่อ PVC นะครับเป็นโครงแล้วก็มีหลอดไฟ LED เนาะ นะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้า สวิตช์เปิดปิดของ หลอดเกลียวเอามาเป็น ตัวสวิตช์เปิดปิดของหลอด LED ดัดแปลงมานะครับ แล้วก็ก้านอันนี้สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ตามความเหมาะสม ของผู้ใช้งานนะครับเอาลองเปิดให้ดู ปึ๊บโอเค ใช้ได้แล้ว งบประมาณน่าจะ100 กว่าบาท ครับประมาณนี้เนาะขอบคุณครับ